สวัสดีค่ะป้ากุ้งสวนปิ่นฤทัยค่ะ ซื้ออะโวคาโดมาทานแล้วนะคะ แล้วก็จะได้เม็ดมาจะมาเพาะนะคะ มาเพาะไว้เสียบยอดได้สายพันธุ์ดีค่ะ จะพาเพื่อนๆมาเพาะให้ถูกวิธีนะคะ งอกไว ถ้าเพาะผิดวิธีสามเดือนก็ไม่งอกค่ะ ป้ากุ้งพามาดูวิธีเพาะที่ผิดก่อนนะคะ ถ้าเพาะแบบนี้ผิดนะคะ ผิดวิธีนะคะ อันนี้รากเขาจะงอกออกมาทางนี้นะคะ ทางที่ถูกวิธีต้องทางนี้นะคะ เอาทางนี้ เอาทางด้านนี้ลงนะคะ เอาด้านนี้ลง แบบนี้ค่ะ อันนี้ผิด ต้องเอาด้านนี้ลง ด้านนี้จะเป็นรากเขาจะออกมาทางนี้นะคะ ทางยอดจะออกทางนี้นะคะ ทางนูนๆนี่นะคะ ถึงจะถูกวิธีค่ะ ไม่ต้องกลบดินนะคะ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยค่ะ คว่ำ คว่ำทาง ทางที่เว้าที่ว่านี่ ทางที่เว้าเว้านี่นะคะ แล้วก็เอาทางนูนขึ้น วางไว้เฉยๆ ไม่ต้องกลบดินนะคะ อันนี้งอกเร็วค่ะ แบบที่งอกป้ากุ้งก็เอาไปเสียบยอดเอาไปปลูกแล้ว นี่ค่ะ แบบนี้ จะงอกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เสียบยอด การเพาะมันจะจะงอกไวนะคะ ประมาณ เอ่อ สองอาทิตย์ ก็งอกแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ